ให้อินเข้าไปกับเพลง
ร้องให้ครูฟังร้องเหมือนเล่นละครครูไม่ได้สนใจว่าจะร้องเพราะร้องผิดร้องถูกแต่ว่าคือขอให้แบบเนื้อมันว่ายังไงเล่นตามนั้น
สื่อออกมา
ลืมเนื้อ
มิ้นเป็นคนต่อมากับเพลงห่างหน่อยถอยนิดที่มีตุ้ยออกมาร่วมแจม
ฮัลโหลขอสายมิ้นหน่อยครับ
ฮัลโหลค่ะ
มิ้นเหรอจ๊ะนี่พี่เองนะ ไปเที่ยวงานวัดกันไหมจ๊ะวันนี้มีงานวัดตรงหน้าหมู่บ้านแมกโนเลียเนี่ย
โอ้ยจริงเหรอพี่อยากไปเที่ยวมากเลย
ของกินลืมเลยเดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
จ้าเดี๋ยวแต่งตัวรอนะ
จ้า
ถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละถอยห่างไปนิดอีกนิดนั่นแหละห่างอีกสักนิดอีกนิดนั่นแหละ เน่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  ทำตาหวานฉ่ำ
หน้าจืดทำหน้าจืดหน้าประมาณนี้
หน้าหน้า
จ่อยหน้า
ตีความหมายเป็นหน้า
แบบเวลาเขาร้อง
พอถึงคิวของหนุ่มตุ้ยกับเพลงสัญญาเมื่อสายันครูน้ำมนต์ได้ออกมาสอน acting การร้องให้กับเขา
สิ่งที่ครูจะพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะให้เป็นลูกทุ่งทั้งหมด เป็นกิมมิคตอนแรก ลักษณะเหมือนกับว่า เวลาเริ่มเปิดตัวแล้วมันทำอะไรที่มันแปลกใหม่ขึ้นมา แค่เริ่มจับไมค์เนี่ยเขาก็จะ อาจจะหันมาอันนี้อาจจะเรียกเสียงกรี๊ดได้คือค่อยๆเป็นผมเป็นลูกทุ่งครับแล้วเสร็จแล้วค่อยตอนนั้นจะแล้วค่อยเต้นเป็นตุ้ย คล้ายๆแบบเรียกแม่ยก แบบชัยยาไม่ใช่อะไรเงี้ย
ไปแล้ว
คือถ้า
ลืมสัญญาสองเราสายัน
คงยาก
ยากครับ
เอาเถอะเป็นตุ้ยไปคือเป็นตุ้ยไปก็ดีแล้วแต่คือไม่ใช่ว่าเป็นตุ้ยไม่ดีแต่ครูอยากจะเห็นว่า ตุ้ยทำอย่างอื่นบ้างไง
สุดท้ายของวันคือคลาส Voice Trainer ได้เริ่มต้นคลาสด้วยการวอร์มกันก่อน
12กันนะครับยกแก้มไว้มีความสุขมาก ที่ได้ยกขา เอาเลยสบายๆ
หลังจากวอร์มเสียงเสร็จ Voice Trainer ได้ซ้อมเพลงรวมกันต่อเลย
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน
คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องก็พลันลืมพี่
เธอทิ้งนาทิ้งไรจดหมายไม่มียายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่งนา
อ้อนหน่อย
เฝ้าลงคอยแต่สาว หนาวใจหนักหนา
ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนา นะอุราไม่สิ้น
ฝนลงเดือนหกวันนกโบกบิน ใจน้องเลยไปสิ้นที่ฐานบ้านเรา
และต่อด้วยเพลงกลุ่มที่ 2 อย่างตุ้ยต้าก็ซึ่งน้องๆแต่ละคนก็ขยันซ้อมกันอย่างเต็มที่ทีเดียวละครับ
มาบอกกับพี่ว่ารัก โอ้ยชักจะไปกันใหญ่ โอ้ยพี่สับสนเกิดน้องสุขสนแล้วพี่จะทำยังไง
สงสัยว่าไม่ธรรมดา วันเอ่ยคนมาอย่าเพิ่งไป ไกล
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
อย่าเร็ว
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ก็ต้าและตุ้ยก็ไม่ยอมน้อยหน้ามาซ้อมเพลงกลุ่มต่อกันอีกครั้ง
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
ให้พร้อมกัน
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
จะเที่ยวกับน้องคนลุกคนพองสยองอยู่ได้
ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุ อาเพศกิเลส
นี่ สอนไปตั้งหลายรอบแล้ว
คนลุกคนพอง
ไม่เอาเสียงวูบวาบได้ป่ะ
คนลุก
ฟัง พอกลับจากเที่ยวกับน้องคนลุกคนพองสยองอยู่ได้
สยองอยู่ได้
มาบอกกับพี่ว่ารัก โอ้ยชักจะไปกันใหญ่
เอาใหม่ มาบอกมาบอกเพลงพวกนี้มันต้องถ่ายอ่ะ มาบอกมาบอกกับพี่ว่ารักโอ้ยชักจะไปกันใหญ่ มาบอกกับพี่ว่ารัก โอ้ยชักจะไปกันใหญ่
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดา
หลังจาก Voice Trainer กลับ น้องๆนักล่าฝันก็ไม่ยอมพักกัน ต่างมารวมตัวกันซ้อม blocking เพลงรวม
แล้วมันก็จะหยุดอย่างงี้ แล้วมันจะหยุดปุ๊บ
อันนี้จำได้
นำเดี๋ยวได้เฮ้ยมันจะ
ยักไหล่ไหมเหรอ
2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 มือ
แล้วก็หมุนแล้วก็หมุนอันนี้จำได้
หมุนปื๊ดแล้ว
เดือนเจ็ดเจ้าไม่
มา
จะเข้าพรรษายิ่งพาใจเศร้า
บอยเปลี่ยนเป็นหนึ่งหลัง
สาลิการ้องคนมาเบาเบา สาลิการ้องคนมาเบาเบาที่ต้นสะเดาพี่เฝ้ายืนมอง
แต่
เฝ้าลงคอย
แต่สาว
แล้วก็ขึ้นเจ็ดแล้วก็ลง
พี่เหงาใจหนักหนา
มันจะเป็นอย่างนี้สาวสาวแล้วก็กลับมา
บอลไม่ได้ร้องแล้วนี่
ไม่ร้อง
มองคอยจากนาหมุนกลับอ่ะมองคอยหนักหนา
มาแล้วมาแล้ว
ไม่หายป่วยแล้วเหรอ
หายไปนานเลยนะเธอ
สาว
เป็นไง
คิดถึงหัวโล้นใช่ไหมไปทำคีโมใช่ไหม
คิดถึงจะกันเลย
ทาเล่นโกนหัวเหรอ
ดีแล้วเงียบๆไว้
ทันที
นี่ว่าพี่เราอยู่นี่
แอนเชียเป็นจำนวน 3 คณะ ประกอบด้วยมิ้นท์ชวนแช่ม และก็ซาร่าชวนแช่ม ซึ่งต้องเล่นละครให้รวมตัวกันเพื่อเปิด ขอให้ทุกคนจริงจังตั้งใจและ
ของวันด้วยคลาส acting วันนี้ครูบัวภัทรสุ
คนเล่นยาก
สองคนนี่มันยาก
งั้นเดี๋ยวเอาทีละคณะแล้วกัน เอาเชิญยัวก่อนค่ะค่ะคือเชิญยัว อ่ะ
น้องๆนักล่าฝันแบ่งออกเป็น 3 ทีม ได้ผลัดเปลี่ยนกันมาแสดงตลกต้อนรับครูคนใหม่
เรามีเพลงหมู่ด้วย
นอกจากเพลงแต่ละคนเนี่ยเรามีเพลงหมู่ของเราด้วย
ครับเป็น
เพลงหมู่ชื่ออะไรครับพี่ก้อ
Abnormal
ชื่อเพลงอะไร
แปลว่าอะไรครับ abnormal เนี่ย
ไม่ธรรมดา
ปากเป็นเลย ก่อนเข้าบ้านมาผมคุยกับเขามาบ่อย จริงๆก็เป็นไงก็เล่าให้เพื่อนๆ
ใช่ครับ
ลูกทุ่งเล่าให้ฟังถึงเรื่องลูกทุ่งของก้อหน่อยครับ
ผมตัวเองกับผมชอบลูกทุ่งมาก
โอ้
ใช่ชอบสุดๆเลย มีผ่านงานประกวดมาเยอะเรียกได้ว่าอย่างนั้น
ที่ร้องไม่ค่อยถูกนี่คือแกล้งว่างั้น
ใช่จริงผมผ่านงานประกวดมาเยอะเลย เพื่อนผมอ่ะแชมป์
แชมป์ลูกทุ่ง
แชมป์ลูกทุ่งเลย
เปล่าชื่อแชมป์
วันนั้นผมกำลังแปรงฟันอยู่ครับก็วันนั้นคุณก็แปรงฟันอยู่ข้างผมเนี่ยใช่ไหมผมไม่รู้คุณเห็นหรือเปล่าแบบกำลังแปรงฟันอยู่แล้วแบบ ตุ้ยผมว่าแปรงสีฟันของผมมันเริ่มบานๆยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนแปรงสีฟันหน่อยดีกว่า
แล้วทำยังไงครับเนี่ย
ผมก็เขาทิ้งเลยเขากล่าวมีแปรงสีฟันเยอะเดินหายเลยผมก็แปรงฟันรอปุ๊บ
เอาอันใหม่
ไม่มีครับเดินมาบอกไม่มีเปิดถังขยะปุ๊บหยิบ ไปล้างครับ แปรงต่อ
จริงเหรอ
ครับ
โอ้โห
โอ้โหครับ
ก็ฟันมันจะสะอาด
คล้ายๆคุณเนี่ยคล้ายๆคุณเนี่ย
เฮ้ยขายอะไรกันแบบนี้